เงินรางวัลก้อนโตนะฮะ bet ละสิบบาทแตกนอกเบาๆนะ โอ้โหหวานเจี๊ยบสิคะแบบนี้ ขึ้น mega แล้วนะฮะมารุ้นนะคะว่าจะขึ้น
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วในวันนี้กับช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ วันนี้เรากลับมากับเกมค่าย พี จี ที่ชื่อเกมว่า Wild Fireworks นะคะดอกไม้ไฟวายนะคะอีกแล้วนะเกมนี้เล่นง่ายแตกง่ายมันทดลองเล่นกันได้เลยนะคะ มา เกมนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะหกแถวตัว Y หน้าตาเป็นรูปดอกไม้ไฟแบบนี้ scatter เป็นรูปดอกบัวแบบนี้นะคะ ทุนของเราวันนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยบาททุนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันได้เลยนะคะรอ มาขอปรับ bet ก่อนนะคะอันดับแรก ห้าบาทเบาๆก่อนนะคะมา เฮ้ย ตาแรกจะเข้า scatter เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมาแล้วนะ bet ละ ห้าบาทลงสามตัว หมุนฟรีสิบครั้งนะมาดูกันเลยนะคะ ตาแรกผ่านไปเงียบกิ๊บ อ้าวเหลืออีกกี่ตาเนี่ย เฮ้ย เบาๆนะ โอ้ยต่ออยู่ แหม่มต่ออีก วายขยับลงมาได้อะไรไหมไม่ได้อะไรแน่เลย โอ้โห เหลือหมุนอีกกี่ครั้งสี่ครั้ง อ่ะแจ็คมา สามครั้งสุดท้าย อ่ะได้ระเบิดอยู่นะ ครั้งสุดท้าย เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเอาได้ทุนเราคืนมานะฮะ ไปต่อค่ะอย่าลืมว่า bet ละห้าบาทเองนะ เฮ้ย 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 scatter จะลงอีกแล้วเหรอ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะลงนิดลงหน่อยก็บวกเบาๆกำไรนิดๆหน่อยๆนะคะ หมุนฟรีสิบครั้งอีกแล้วนะ มาดูกันเลยนะคะจะเป็นยังไงรอบนี้ bet ละห้าบาทเหมือนเดิมนะ ตาที่สองผ่านไป ได้แหม่มนะ แจ็คต่อนะ โอ้ยต่อแค่นี้เอง ตัววายเลื่อนลงมาได้แหม่ม โอเค ระเบิดแดงต่อโอเค โอเคต่ออีก แหม่มต่ออีก อ่าเงินรางวัลก้อนโตนะเบาๆ bet ละห้าบาท หนึ่งสองสองนะ สี่ครั้งสุดท้าย ได้ เอ นะ แหม่มต่อโอเค เงินรางวัลรวมทั้งหมด scatter รอบที่สอง bet ละห้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจุดห้าศูนย์ ขอเพิ่มทุนเออเพิ่ม bet แป๊บหนึ่งนะคะเป็น bet ละสิบบาทเลยแล้วกันนะ ค่อยๆปั่นไปไล่ bet นะ เทมา เฮ้ยระเบิดแดง ระเบิดเขียวต่อ หมวกต่ออู้หู เงินรางวัลก้อนโตนะ bet ละสิบบาทแตกนอกเบาๆนะ โอ้โหหวานเจี๊ยบสิคะแบบนี้ ขึ้น mega แล้วนะมารุ้นนะคะว่าจะขึ้น super mega และได้เท่าไหร่นะคะรุ้นไปพร้อมๆกันนะ bet ละสิบบาทเองนะอย่าลืมนะหวานเจี๊ยบ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะคะ กำไรเน้นๆนะไปต่อค่ะ เฮ้ยได้แมม เคต่อ ปึ๊บ scatter ลงอีกอ่า เงินรางวัลก้อนโตแตกนอกเบาๆนะคะดอกนี้ พร้อมกับเข้า scatter ด้วยนะ bet ละสิบบาทนะ ขึ้น mega แล้วขึ้น super mega ต่อเลยสิคะ ปึ๊บ ขึ้นไหม ขึ้นด้วยนะคะหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ เก้าร้อยบาท โอเคหมุนฟรีสิบครั้ง bet ละสิบบาทนะ มามาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยวายลง ได้เอเปล่า เออแบบนี้สิคะระเบิดเขียวต่อโอ้โหวายไหลลงมาแมมต่ออีกนะ เงินรางวัลก้อนโตนะแตกในดอกนี้สวยๆ bet ละสิบบาทนะ โอ้โหจะได้เท่าไหร่คะเนี่ย ขึ้น mega แล้วนะ ต้องขึ้น super mega ชัวร์แน่นอนนะแบบนี้แตกแบบนี้ มาลุ้นนะคะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แค่นั้นแหละค่ะ กำไรเน้นๆแล้วนะอันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อ เจ็ดสามแปดนะ สี่ครั้งสุดท้ายนะ เอ้ย เป็นระเบิด ชมพู นะกับแจ็คโอเคระเบิดเขียวต่อป้าบ แมมต่ออีก อ่ะระเบิดชมพูต่อนะ เงินรางวัลก้อนโตนะแตกในสวยๆเบาๆนะ สี่แปดแปด super mega นะเอ้ย mega เฉยๆนะฮะโทษทีครั้งสุดท้าย ได้เค โอเคเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะ scatter รอบนี้ bet ละสิบบาทหนึ่งสองสี่หนึ่ง ไล่ bet แบบเบาๆนะฮะห้าบาทแล้วก็สิบบาท อ่ะวันนี้พอแค่นี้ละกันค่ะเอากำไรแบบเบาๆก็พอนะฮะทุนเราหนึ่งร้อยบาทบวกมา สามพันห้าร้อย บาทกำไรสามสิบเท่าแล้วนะคะ ก็ค่าขนมวันนี้แล้วนะคะพอแล้วนะโลภมากลาภมักจะหายนะจำไว้นะคะ ต้องมีเวลาหยุดเวลาเลิกนะคะกำหนดไว้ด้วยนะคะเวลาเล่นอ่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ